สวัสดีค่ะ วันนี้คู่ของเรานะคะจะนำเสนอเรื่อง Conservative Management of Asymptomatic Inguinal Hernia ใน Lecture Pragmatic Approach in GI and General Surgery ค่ะ โดยหัวข้อของเรานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ Surgical Repair เนี่ยเป็นการรักษาหลักของ Inguinal Hernia แต่ว่าในผู้ป่วยที่เป็น asymptomatic หรือว่า minimally symptomatic การผ่าตัดทันทีเนี่ยก็เลยจะไม่จำเป็น เพราะว่าทั้งอัตรา incarceration แล้วก็ strangulation ที่ต่ำมาก แล้วก็มีหลักฐานที่บอกว่า non-operative management ไม่แตกต่างในเรื่องของ quality of life หรือว่า cost effectiveness เมื่อเทียบกับ elective repair ค่ะ อันนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะพูดวันนี้นะคะ ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือหาหลักฐานเพิ่มเติมมา discussion ในเรื่องของการ support แล้วก็ disprove สิ่งที่พูดมาก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ support อันแรกนะคะ ก็คือตามที่ไปดู guideline มาค่ะ จะมี guideline ของ Hernia Search Guideline 2023 ที่อัปเดตต่อมาจาก 2018 อะค่ะ เขาจะบอกว่าตัว watchful waiting เนี่ยเป็นทางเลือกที่ยอมรับได้สำหรับผู้ชายอายุมากกว่าเท่ากับ 50 ปี ที่ไม่มีหรือมีอาการน้อยค่ะ เนื่องจากตัว risk of incarceration แล้วก็ strangulation เนี่ยมีแค่ 0.2 ถึง 0.4 ต่อปี ซึ่งอันเนี้ยก็คือต้องบอกให้ผู้ป่วยเข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ conversion to surgery คือหลังจากที่รอก่อนนะคะ แล้วก็จะมาผ่าตัดเนี่ย ก็คืออยู่ที่ 64-70% ที่จะมาผ่าตัดภายใน 10-12 ปีค่ะ median อยู่ที่ประมาณ 6 ปี เหตุผลหลักที่มาผ่าตัดนะคะ จะเป็นในเรื่องของ pain progression ค่ะ ไม่ใช่ในเรื่องของ emergency condition แต่ว่าทางนี้อะค่ะ ก็คือเขาแนะนำว่าให้เป็น decision making ร่วมกับคนไข้ค่ะ ว่าการที่เราทำ watchful waiting เนี่ย ช่วยเลื่อนผ่าตัด แต่ว่าไม่ได้ลดภาวะแทรกซ้อนอะไรมีเท่าเดิม โดยที่ควรที่จะ follow up ทุก 6-12 เดือน โดยเฉพาะปีแรกค่ะ ค่ะ paper ที่ 2 นะคะ อันนี้จะเป็นตัววิจัยที่ตัว Hernia Search อ้างอิงมาค่ะ ก็คือที่ให้มาดูเนี่ย เพราะว่าเป็นการ follow up RCT ที่นานมากถึง 12 ปี โดยผลก็คือเหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้ค่ะ อันที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นตัว IPD Meta Analysis ค่ะ ก็คือจะเป็นงานวิจัยที่อีกขั้นหนึ่งที่ให้ข้อมูลอะค่ะ เหมือนกันกับที่พูดไปก่อนหน้านี้เลย ต่อมาอีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็น systemic แล้วก็ที่เอารวมเอาตัว RCT แล้วก็ observational study หลังปี 2018 มาประมวลค่ะ ค่ะ โดยรวมก็คือ quality of life ของผู้ป่วยอะค่ะ ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 1-2 ปีแรก แล้วก็ตัว cost effectiveness ก็คือไม่ได้มีความแตกต่างชัดเจนเมื่อพิจารณาระยะยาวค่ะ แต่อาจจะเลือก watchful waiting เนี่ยนะสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่มี comorbidity เยอะค่ะ
ในส่วนของ paper แรกนะครับที่เอามาโต้แย้งนะครับ ก็เป็น paper เดียวกับที่เอามาสนับสนุนด้วยกันนะครับ แต่ว่ามีข้อมูลที่เอามาโต้แย้งได้ก็คือ ในกรณีนี้ถ้าประเมิน limitation ก็อาจจะเป็น population group ที่เป็นผู้ชายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรื่อง symptom เนี่ยก็คือมีทั้ง mild แล้วก็ asymptomatic ที่อาจจะไม่ตรงกับโจทย์ 100% นะครับ แล้วก็เรื่องการ call follow up เนี่ยก็คือ success rate อยู่ที่ 41% ของ participant นะครับ แล้วก็การเข้าถึง emergency surgery เนี่ยอาจจะต้องประเมินกับความเป็นจริงของเราด้วยนะครับ ว่าไอ้ที่เขาบอกว่า safe เนี่ยเพราะว่าเขาสามารถเข้าถึง emergency surgery ได้อย่างแน่นอน หรือเราตรงกับเราหรือเปล่านะครับ ก็โดยสรุปก็คือ กรณีที่ไม่ทำ watchful waiting เนี่ยครับในระยะเวลา 12 ปีเนี่ยก็คือสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องมาทำการผ่าตัดเป็นคิดเป็น 64.2% อาจจะไม่ได้มาจาก emergency หรือว่าเป็น severe complication จากโรคนะครับ แต่อาจจะเป็นมาจาก pain หรือว่าอื่นๆนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับ emergency ครับ ส่วน quality of life ของผู้ที่ผ่าตัดเนี่ยก็ดูมีความพึงพอใจสูงกว่าในระยะยาวนะครับ ส่วนถัดไปนะครับก็เป็น paper systematic review นะครับ ก็ limitation ของ paper นี้เนี่ยก็อาจจะเป็น population เหมือนกันครับที่เป็นผู้ชายหมดเลยนะครับ แล้วก็ความ paper ที่เอามาศึกษาเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นแค่ RCT นะครับ แต่ว่ามี retrospective cohort ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีความน่าเชื่อถือไม่ได้ตรงกันมากขนาดนั้นนะครับ ก็โดยสรุปก็คือ 2 ใน 3 ของคนที่ไม่ได้ทำ surgical repair เนี่ยครับ ก็คือสุดท้ายก็คือใน 10 ปีเนี่ย 10 ปีเนี่ยก็คือจะต้องมาผ่าเพราะว่า pain นะครับ แล้วก็ watchful waiting เนี่ยก็คือเป็นการ management ที่ safe นะครับสำหรับเรื่อง severe complication แต่ว่าเรื่องอื่นๆ เช่น quality of life หรือ pain เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงขนาดนั้นนะครับ ก็คำถามต่อไปนะครับว่าเราจะต้อง refer ผู้ป่วย hernia ที่ไม่มีอาการเพื่อมาผ่าตัดหรือไม่นะครับ ก็ในความเห็นจากที่รีวิวทางข้อโต้แย้งแล้วก็ ข้อสนับสนุนนะครับ ก็คิดว่าอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้อง refer เพราะว่า concern เป็นส่วนใหญ่ของเราก็คือเป็นเกี่ยวกับ severe complication นะครับ แต่ว่าใน management watchful waiting เนี่ยคิดว่าระหว่างการ follow up เนี่ยสามารถประเมิน risk benefit ได้เรื่อยๆ นอกจากเกี่ยวกับ severe complication นะครับ แล้วก็ในครั้งแรกที่visit เนี่ยหากมันไม่ได้มีอาการอะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องรับ risk surgery complication ตั้งแต่แรกนะครับ แต่คิดว่าก็สามารถเป็น elective ได้ถ้าเป็น concern เรื่องอื่นๆ เช่น cosmetic หรือว่า pain นะครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องชั่ง risk benefit ดีๆนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องการวางแผนในอนาคตว่าในกรณีไม่ผ่าเนี่ยจะเกิดอะไรบ้าง แล้วเขาสามารถ รับมือ กับ complication ต่างๆอย่างไรนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดอื่นๆที่ประเมินว่าสรุปแล้วในอนาคตจะผ่าหรือไม่ผ่านะครับ
หัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือโควิด -19 pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมีผลต่อโรคไส้เลื่อนและการรักษาอย่างไรนะคะ Paper แรกค่ะ จะพูดเกี่ยวกับ perioperative SARS-CoV-2 ที่ทำโดย COVID Search Collaborative นะคะ โดยงานวิจัยนี้ค่ะทำในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด 1,128 รายจาก 24 ประเทศค่ะ โดยจากทั้งหมดเนี่ยมีผู้ป่วยที่มี mortality ถึง 23.8%แล้วก็มี pulmonary complication ถึง 51.2%ค่ะ ก็คืออนุมานได้ว่าการที่มี infection perioperatively เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงสูงมากต่อการตายของผู้ป่วยนะคะ ดังนั้นก็คือจะแนะนำว่าหากผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยก็ให้เลื่อน elective surgery ออกไปก่อนค่ะ Paper ที่ 2 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ lockdown impact ที่ทำที่สกอตแลนด์ปี 2020 นะคะ อันเนี้ยเป็นช่วงที่โควิดระบาดเยอะๆ ตัว elective surgery ก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดจาก 488 เหลือ 87 เคสเท่านั้นค่ะ แต่ว่าตัว emergency inguinal hernia เนี่ยดันเพิ่มขึ้นจาก 21 เป็น 26 เคส เพิ่มขึ้นมาประมาณ 24% แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอะไรนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่มีเคสน้อย แล้วก็จากการวิจัยที่เราพูดก่อนหน้านี้ค่ะ การที่เราจะ postpone ตัว watchful waiting ออกไปในช่วงวิกฤตสัก 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ย ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ในเคสที่เป็น asymptomatic แล้วก็ minimally symptomatic patient นะคะ Paper ที่ 4 จะ 3 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ vaccination ค่ะ ก็คืออันเนี้ยเขาก็จะแนะนำว่าการที่เราให้เขาฉีดวัคซีนก่อน surgery จะช่วยลด perioperative แล้วก็ post operative complication แล้วก็ mortality ในผู้ป่วยค่ะ อย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็การที่ค่อยมาผ่าตัด หลังจาก 4-8 สัปดาห์ หลังติดเชื้อโควิด-19 เนี่ยก็จะปลอดภัยในคนที่ได้รับวัคซีนครบค่ะ